เครื่องบินรบ MiG สามสิบสาม เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังและทันสมัยที่สุดในโลก ด้วยการออกแบบที่เน้นความเร็ว ความคล่องตัว และสมรรถนะในการต่อสู้ทางอากาศ ทำให้ MiG สามสิบสาม เป็นเครื่องบินที่นักบินหลายคนใฝ่ฝันอยากจะได้ควบคุมในสนามบินทหาร การออกแบบของมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ปีกแบบเดลต้าวิงและลำตัวที่เพรียวบางช่วยลดแรงต้านอากาศทำให้สามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงสุดในระดับแมคสองและยังสามารถทำมุมบินสูงเพื่อโจมตีเป้าหมายทางอากาศได้อย่างแม่นยำ MiG สามสิบสาม มาพร้อมกับเทคโนโลยีอาวุธขั้นสูง สามารถติดตั้งจรวดอากาศสู่อากาศหลากหลายรุ่น ปืนกลในตัวเครื่องและระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย ทำให้เครื่องบินนี้มีศักยภาพในการต่อสู้ทั้งกลางวันและกลางคืนระบบเรดาร์ของ MiG สามสิบสาม สามารถตรวจจับเป้าหมายได้จากระยะไกล และสามารถติดตามและล็อกเป้าหมายได้แม่นยำ แม้ว่าจะอยู่ในสภาพอากาศที่เลวร้ายหรือในสนามรบที่ซับซ้อน อีกหนึ่งความโดดเด่นของ MiG สามสิบสาม คือความสามารถในการบินสูงและการหมุนตัวอย่างรวดเร็ว นักบินสามารถทำการโจมตีด้วยมุมเอียงสูง หรือทำการเลี้ยวหลบข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพความสามารถนี้ทำให้ MiG สามสิบสาม เป็นคู่ต่อสู้ที่ยากต่อการรับมือในสนามรบทางอากาศ นอกจากนี้เครื่องบินยังมีความทนทานต่อแรง G สูงทำให้นักบินสามารถทำการบังคับในสถานการณ์ที่รุนแรงได้โดยไม่เสียสมดุล สำหรับการบังคับ MiG สามสิบสาม ต้องการทักษะและความชำนาญสูงนักบินต้องผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มงวด ทั้งการควบคุมเครื่องบินในระยะใกล้การวางกลยุทธ์การโจมตีและการรับมือกับอุปสรรคในอากาศ การฝึกฝนนี้ช่วยให้นักบินสามารถใช้อาวุธและเครื่องมือภายในเครื่องบินได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และทำให้ MiG สามสิบสาม กลายเป็นเครื่องบินที่น่ากลัวในสนามรบ เมื่อ MiG สามสิบสาม ปรากฏตัวบนท้องฟ้ามันไม่เพียงแค่สร้างความตื่นเต้นให้กับนักบินและผู้ชื่นชอบการบินเท่านั้นแต่ยังแสดงถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางทหารของประเทศที่ผลิตมัน การบินผ่านภูมิประเทศต่างๆ เช่นภูเขาทะเลทราย หรือแม้กระทั่งเหนือมหาสมุทรแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลายและยืดหยุ่น การออกแบบที่ทนต่อสภาพแวดล้อมรุนแรงทำให้ MiG สามสิบสาม สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพสูง นักบินและผู้เชี่ยวชาญหลายคนชื่นชม MiG สามสิบสาม ไม่เพียงเพราะความเร็วและความคล่องตัว แต่ยังรวมถึงระบบอาวุธที่ครบวงจร และความทนทานในการปฏิบัติภารกิจ นักบินสามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การบินและการโจมตีได้ตามสถานการณ์จริง ซึ่งทำให้ MiG สามสิบสาม มีความยืดหยุ่นสูงและสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามที่หลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงความเร็วสูงและความสามารถในการต่อสู้ MiG สามสิบสาม ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในวงการทหารทั่วโลก การที่เครื่องบินสามารถผสมผสานความคล่องตัว ความแข็งแกร่งและระบบอาวุธที่ทันสมัยทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเลิศทางการบินและความทันสมัยทางทหาร สำหรับผู้ที่สนใจการบินการได้เห็น MiG สามสิบสาม บินผ่านท้องฟ้าเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ มันไม่เพียงแต่แสดงถึงศักยภาพทางเทคนิค แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักบินรุ่นใหม่ในการฝึกฝนและพัฒนาทักษะการบินของตนเอง ความยิ่งใหญ่ของ MiG สามสิบสาม ไม่ได้อยู่แค่ในความเร็วหรือระบบอาวุธ แต่รวมถึงความสามารถในการสร้างความมั่นใจและแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่หลงใหลในโลกของการบินและเทคโนโลยีทางทหาร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมคลิปและเนื้อหาสุดพิเศษเกี่ยวกับ MiG สามสิบสาม และเครื่องบินรบรุ่นต่างๆอีกมากมาย คุณจะได้เห็นรายละเอียดการทดสอบและเทคนิคการบินที่ไม่เหมือนใคร